ข่าวดีสำหรับคนที่อยากได้กระทะเชฟบุ๊กนะครับ ตอนนี้กระทะเชฟบุ๊กมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนั่นคือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือน รุ่นไหนก็ได้ ซีรีส์ไหนก็ได้ โปรไหนก็ได้ สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หมดเลยครับผม เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ารีบมาซื้อรีบมาเป็นเจ้าของกันเลยนะครับ กระทะดีๆแบบนี้นะครับ กระทะเชฟบุ๊กผลิตโดยบริษัท Happy Call ประเทศเกาหลีของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ข่าวดีสำหรับคนที่อยากได้กระทะเชฟบุ๊กนะครับ ตอนนี้กระทะเชฟบุ๊กมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนั่นคือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือน รุ่นไหนก็ได้ ซีรีส์ไหนก็ได้ โปรไหนก็ได้ สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หมดเลยครับผม เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ารีบมาซื้อรีบมาเป็นเจ้าของกันเลยนะครับ กระทะดีๆแบบนี้นะครับ กระทะเชฟบุ๊กผลิตโดยบริษัท Happy Call ประเทศเกาหลีของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ข่าวดีสำหรับคนที่อยากได้กระทะเชฟบุ๊กนะครับ ตอนนี้กระทะเชฟบุ๊กมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนั่นคือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือน รุ่นไหนก็ได้ ซีรีส์ไหนก็ได้ โปรไหนก็ได้ สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หมดเลยครับผม เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ารีบมาซื้อรีบมาเป็นเจ้าของกันเลยนะครับ กระทะดีๆแบบนี้นะครับ กระทะเชฟบุ๊กผลิตโดยบริษัท Happy Call ประเทศเกาหลีของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ